คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ตั้งแต่คลอดข้าพเจ้าทั้งหลายก็พึ่งพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าหลายตั้งแต่ข้าพเจ้าหลายยังอยู่ในครรภ์มารดาข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าหลายจะบอกเล่าพระนามของพระองค์แก่พี่น้องของข้าพเจ้าหลายและจะเล่าคำพยานของพระเยซูท่ามกลางชุมนุมชน เพราะที่สุดปลายแผ่นดินโลกจะจดจำและหันใจของคนทั้งหลายมายังพระเจ้าและตระกูลทั้งสิ้นของบรรดาประชาชาติจะนมัสการต่อพระพักตร์พระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลี้ยงดูข้าพงหลายดุจเลี้ยงแกะข้าพงหลายจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้คนชอบธรรมนอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำคนที่เชื่อวางใจไปริมน้ำแดนสงบและทรงฟื้นจิตวิญญาณของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระองค์ทรงนำข้าพงหลายไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าบุคคลที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอประเดี๋ยวก็จะหักรักษาไม่ได้ และในวันพิพากษานั้นทะเลก็ส่งคืนคนทั้งหลายที่ตายในทะเลความตายและแดนมรณาก็ส่งคืนคนทั้งหลายที่อยู่ในแดนนั้น และคนทั้งหลายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของตนหมดทุกคน พระคัมภีร์ยังมีคำตักเตือนไว้อีกว่าอย่าหลงเลยท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรลงก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้นข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงช่วยข้าพงหลายให้หลุดพ้นจากวิถีราคะตัณหาทางโลกและหลุดพ้นจากใจที่ล่อลวงซึ่งมุ่งชักนำให้ข้าพงหลายคิดกบฏต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ประชากรพระองค์ถูกทำลายเพราะขาดความรู้และคริสเตียนไม่น้อยได้หลงเจิญไปกับคำสอนของวิญญาณชั่วที่บิดเบือนคำสอนของพระเจ้าและนับวันในปลายยุคสุดท้ายนี้มีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้ทำนายเทียมเท็จหลายคนเกิดขึ้นทำหมายสำคัญอันใหญ่และการมหัศจรรย์ล่อลวงแม้แต่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรให้หลงโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอไฟจากฟ้าสวรรค์เผาทำลายวิญญาณชั่วทุกตัวตนที่หว่านคำสอนเทียมเท็จเหล่านี้ให้หมดสิ้นก็ทรงโปรดเมตตาช่วยบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้นั้นให้หันใจกลับมาและถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปที่ได้กระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์และขอพระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายทุกๆวันผ่านการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ไม่พลาดท่าเสียทีต่อยุทธุบายของพญามารอีกต่อไปพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน